สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวคริปโตเอิร์นทุกๆคนนะครับผมวันนี้คริปโตเอิร์นนะก็จะพาทุกๆคนนะครับมาทำการหาเงินนะครับแล้วก็เทรดทองไปด้วยกันนั่นเองเนาะก็ณเวลานี้นะครับผมก็อยู่ในกราฟหน้ากราฟของเจ้าตัว ทองคำนะครับผมแล้วก็ dollar index นั่นเองเนาะก็กราฟเนี่ยผมจะใช้ในการอ้างอิงนะครับผมแล้วก็จะดูว่าแนวโน้มของกราฟมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ใน time frame ของน้องทองในห้านาทีนั่นเองนะก็เดี๋ยวดูดูกันนะครับว่าอีกประมาณสัก เอ่ออีกสักประมาณ หนึ่งนาทีนะว่ากราฟมันจะหลุดตรงจุดตรงนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในแนวโน้มของ กราฟ dollar index นะครับมีทำการเป็นแท่งเทียนสีแดงที่ถูก rejection หรือทำ pin bar ขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าแนวโน้มเนี่ยมันอาจจะ มีการเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับของ dollar index นะจากกราฟตรงนี้นะครับเผื่อมีโอกาสไปถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดจุดสี่เก้าเจ็ด นั่นเองซึ่งเป็นแนวโน้มที่ผมมองว่าถ้าไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยกราฟก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นแนวโน้มขาลงต่อนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแท่งเทียนแท่งใหม่เปิดมาแล้วนะครับผมก็เนี่ยมองแล้วแนวโน้มนี้ตรงนี้นะครับว่าเราสามารถมีจุดในการลงทุนหรือการเข้านะครับออเดอร์เนี่ยอยู่นิดนึงนะครับผมก่อนที่จะมาถึงเส้นนี้นั่นเองนะครับผมจนถึงแนว รับที่หนึ่งเจ็ดสองสี่ตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองดูว่ากราฟเนี่ยวิ่งมาถึงหนึ่งเจ็ดสองสี่ตรงนี้ไหมนะครับถ้าหลุดออกไป ผมจะทำการ buy ณตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะให้มันกราฟเนี่ยย้อนขึ้นไปนะครับผมย้อนขึ้นไป เป็นแนวโน้มขา buy ระยะสั้นๆนะครับใน time frame ห้านาทีเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในในในอ่าถ้าเป็นในแนวทิศทาง time frame ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมมองนะครับจุดที่ เราจะทำการ sell ลงมาแบบเต็มที่เลยนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆ sell มาที่ตรงนี้นะครับผมคือผมเนี่ยวางแผนไว้ว่าถ้ามันมาถึงณระยะตรงนั้นนะครับมันจะเป็นแนวโน้มขา sell ที่ สวยนะครับที่สวยสำหรับผมนะเออแนวโน้มขา sell ที่สวยนะครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่ได้ทำการทำ low ใหม่ จากกราฟนั่นเองเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงหรือผมมองผิดวะ จากกราฟนะครับผมตอนนี้ก็คือมันมี low ตรงนี้นะครับที่เป็น low ใหม่ จากกราฟเดิมนะครับ อ่ะ low ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะรอให้กราฟเนี่ยวิ่ง อ่าขึ้นไปทำ high สูงสุดนะครับแล้วก็จุดที่เราจะทำการ sell จริงๆนะครับผมก็คือณจุดจุดนี้นะครับ หนึ่งเจ็ด สามสิบ นะครับผมที่เป็นการ sell ที่สวยสำหรับผมณวันนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันถึงจุดตรงนี้จริงๆนะครับ เอ่อ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์จุดห้า นะครับ ผมก็จะทำการ buy ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหลุดแนว low ใหม่ buy ระยะสั้นๆ นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับกราฟ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กราฟ ของ Dollar Index นะครับผมณเวลานี้ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มันก็ ยังทำตัวเป็นแท่งเทียนสีแดงที่ยังไม่เต็มนะครับผม ถ้าแท่งเทียนสีแดงเต็มๆเลยเนี่ย ทองก็มีโอกาสแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเองนะครับ อ่า ก็นี่ครับหาปัจจัยมาควบคุมในการที่เราจะทำการเทรดนะครับผม ก็แนวโน้มของทองก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขา ลงอยู่เสมอเสมอนะครับผม เพราะว่าในกราฟของ Dollar Index เนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้เราให้กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดเก้าเจ็ด อยู่นะครับผม ด้านล่างก็ยังมีให้วิ่งเหมือนกัน ณ เวลาตอนนี้นะครับ ก็เราสามารถทำการ เอ่อ เขาเรียกว่า sell ลงมานิดนึงได้นะสำหรับผมแต่ผมจะรอนะครับ รอดูก่อนว่ากราฟมันจะวิ่งไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าแท่งเทียนของกราฟ Dollar Index ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะ อืม แท่งเทียนสีเขียวแล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับผม ถ้าหลุดแนวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำทำการ buy ระยะสั้นๆให้ก่อนนะครับผม อืม นะครับ ในโซนนี้นะ ในโซนตรงนี้นะครับ buy ระยะสั้นๆไปก่อนนะครับผม มีโอกาส มีโอกาสนะครับ อ่ะกราฟยังมาไม่หลุด ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าหลุดค่อยว่ากันนะครับผม ห้า นาทีผ่านไปนะครับผม กราฟก็ยังเป็นแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้อยู่ แต่ว่ายังขึ้นแบบไม่เต็มนะครับผม อ่า โอเคครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยลงมาแล้วนะครับผม ณ เวลานี้นั่นเองเนาะ ถ้าจะเข้าก็เข้าเลยนะครับผม ผมรออีกนิดนึงก่อน ให้มันเข้ามาเทรด เส้นนี้ก่อนนะครับ อ่า อีกนิดเดียวครับ ก็เข้ามา test เส้นนี้แล้วนะครับผม อ่ะ เข้ามา test แล้วหนึ่งจุดนะครับ จากนั้นก็เด้งขึ้นนะ เดี๋ยวรอดูหลุดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้นะครับ เป็นขา buy ระยะสั้นๆแล้วกัน ปึ๊บ อ่า แล้วก็ทำการ ที พี อยู่แถวๆประมาณนี้ครับ อันนี้สั้นมากเลยนะครับที่ผมเทรด นะครับผม อ่า ผมว่า ที พี สักนิดหน่อยแล้วกันเนาะ อ่า ลองดูครับว่ามันจะไปได้ตามแผนผมหรือเปล่าเนาะ ก็ตอนนี้นะครับกราฟก็ลงมา test ในจุดตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะผ่านได้ขนาดไหนนะครับผม ถ้าผ่านก็อาจจะลงต่อนะครับผม ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าแนวโน้มของกราฟ Dollar Index เนี่ยมันเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันลงลงนะครับลง ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยถ้าผมบอกแล้วนะครับว่าเราเราทำการเข้าไม้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดอาการแบบนี้แหละนะครับผม เพราะมันอยู่ในกราฟลอยอยู่นะครับ ซึ่ง เรามาดูในกราฟแท่งเทียน หนึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้เราทำการ sell เอ่อ buy ไว้นะครับผม ซึ่งมันเป็นแนวโน้มที่ ไม่สวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอแก้ไม้นะครับผม รอแก้ไม้ นี่นะครับ ก็ ถ้าจะมาทำเอากำไรแบบนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ก่อนที่มันจะทำการไปถึง จุด sell ของเรานะ นั่นเองเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คือ sell แบบนี้ไปเลย ทำ ที พี ไว้ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดสองเก้า ไปเลยแล้วกันนะครับผม ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ อืม โอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ทำการ วางแผนไปสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็ทำการกด buy ไปนั่นเองเนาะ ก็ณเวลานี้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยนะครับ เราก็ได้กำไรมานะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดจุด หนึ่งหก นั่นเองเนาะ แต่ว่าอันนี้คือ เรามาดูกันนะครับ ว่าตามที่เรามาแก้เราได้ทำการตามทำทำตามแผนหรือเปล่านะครับ ใน time frame ตัวนี้ครับ ใน time frame ห้า นาทีเนาะ ตอนแรกนะที่เราทำการ ไอ้นี่ไปนะครับ วางแผนกันไว้นะ นี่นะครับ เราลากตรงนี้มาถึงจุดตรงนี้นะครับ ตอนแรกนะ แล้วก็ทำการ buy ไว้นะครับผมกราฟมันก็ถูกย้อนมาถึงตรงนี้ครับ เห็นไหมว่านี่คือแนว อ่า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่กราฟนี้นะครับ ตอนแรกเนาะ อ่ะ ต้องลากไปทางนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมากราฟนี้เนาะ เราทำการ buy ไว้ประมาณตรง อ่ะ เรารอตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับกราฟเนี่ยตอนแรกที่เราวางไว้นะครับผม แล้วก็ทำการทำ ที พี ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมทำการดึง ที พี ขึ้นไปใหม่นะครับผม เพราะว่าถ้าถ้าวางไว้ตรงนี้มันอาจจะได้กำไรน้อยนั่นเองเนาะ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราทำการ กด กดตรงนี้นะครับ กด buy ตรงนี้ไปนะครับ กราฟมันก็ทำการ ทิ้งมาแล้วก็คือ ทุบมานะครับ แล้วก็ทำการทำโลใหม่นะครับ โลใหม่จากกราฟเดิม แล้วจากนั้นกราฟมันก็ถูกดีดขึ้นไปนั่นเองเนาะ โดยที่ โดยที่นะครับผม ใน Dollar Index เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้วก็ มี เขาเรียกอะไรล่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอะครับ กราฟมันก็ทำการดีดตัวขึ้นไปนั่นเองเนาะทำการเป็นแนวแนวโน้มขา buy จริงๆแล้วเนี่ยมันผ่าน ที พี เราไปแล้วด้วยซ้ำนะครับทำ ที พี ไปแล้วด้วยซ้ำตรงนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับที่ ที พี เราเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองเนาะ นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือผมก็จะรอว่าถ้ากราฟขึ้นไปนะครับเนี่ยมันทำหลุดตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้มันหลุดแนวรับ ของโซนนี้ไปนะครับผม จริงๆตอนแรกผมบอกราคามันไม่สวยใช่ป่ะเห็นไหมครับว่าเนี่ยถ้าเราลากลงมาถึงตรงนี้ครับ แล้วมาถึงตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้มัน ทำการ หลุด หลุดตรงนี้ไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน ยังไม่หลุดหนึ่งเจ็ดสองห้าตรงนี้นะครับ กราฟของเราเนี่ยก็จะทำการ ดันตัวเองขึ้นไปถึงจุด ที พี ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น ทิศทางที่เราสามารถ วางแผนเทรดระยะสั้นๆได้นะครับเนี่ยคือตอนนี้เราเก็บระยะ buy สั้นๆได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมรอว่ากราฟมันจะขึ้นไปถึง ที พี นี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมมองว่า มันน่าจะลงไปต่อนะครับเพราะว่าในระยะกราฟตรงนี้มันเล่น มันน่าจะเล่นนะครับลงมาถึงตรงหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดได้ อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดใช่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดตรงนี้ได้นะครับแล้วจากนั้นก็คือน่าจะทำ ที พี ตรงประมาณก่อนที่เราจะทำการ sell ลงมาอีกทีนึงได้นะครับผมก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ซึ่งจุดนี้เราบอกเลยนะครับว่าเป็นการ buy ที่ไม่สวยนะ buy ที่ไม่สวยสำหรับผมนะครับแต่ว่าในกราฟห้านาทีเนี่ยมันบอกแนวรับตรงนี้พอดีนะครับผมก็เลยทำการ buy ขึ้นไปได้นะครับเพราะมันมี พื้นที่เหลือให้เล่นนะครับก็เลยสามารถทำการ buy ไปได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆที่ผมแบบ เอามาทำให้ดูนะครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าเนี่ยคือ indicator ของผมที่ผมใช้จริงๆเลยก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้มันก็ indicator ที่ผมใช้เลยนะครับก็จะมีพวกเส้นเนี้ยนะครับเส้น channel ตรงนี้นะครับเส้น channel line ตรงนี้นะครับที่ผมใช้เพื่อวัดระดับ เขาเรียกว่าแรงละแนวรับแนวต้านของกราฟนะครับผมแล้วก็เส้น horizontal line ตรงนี้นะครับเส้นแนวนอนนะเพื่อเอาไว้ วัด แนวรับแนวต้านอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่เส้น แนวรับที่เขาเรียกอะไรนะ เส้นนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ใช่ไหมผมใช้เป็น S เป็น เอ็ม เอ นะครับหกสิบนั่นเองเนาะแล้วลองปรับเป็น linear มันจะเป็นไง ก็อยู่เหนือข้างบนแล้วนะครับ เอ่อตอนนี้ครับก็จะเป็น แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น อี เอ็ม เอ เนาะ เป็น อี เอ็ม เอ แล้วกันนะครับจะได้เป็นค่าเฉลี่ย exponential นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ที่ผมวางไว้นะครับตอนนี้คือมันอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ หกสิบ ของผมที่ผมวางไว้นะครับเพราะฉะนั้นกราฟก็อาจจะมีแนวโน้มที่ถูกมาเป็นแนวรับธรรมชาติตรงนี้แล้วดีดขึ้นไปถึง เจ้าตัว ที พี ข้างบนได้นะครับผมก็ลองลุ้นดูนะครับถ้าหลุดแนวนี้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าหลุดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ